ไม่มีสมุด
ก็ไม่มีเงินครูไม่เอาให้
อ๋อทำไมไม่ไปขอครูนะ
มามามาไม่มีของครูทำไม
เราไปเก็บไป
ดูโทรศัพท์ได้ไหม
ได้
มามาดูโทรศัพท์ได้ไหม ได้
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ โอ้ my god คอยอยากนอนเด้ทุกคนว่าไปรับลูกกลับมาเนาะก็ประมาณตอนนี้พี่อดินก็เลิกเรียนแล้วก็ประมาณสี่โมงเย็นทุกคน น้องอดินก็มีการบ้านวันนี้เป็นการบ้านภาษาอังกฤษป้าดกาแฟเบิดลิตรข่อยอยากนอนอยากนอน เหมือนมันง่วงนอนสะสมอ่ะทุกคนนั่งสอนการบ้านลูกไปแล้วก็จะหลับไป <laughs> อันนี้คือหลับจริงจังเลยนะทุกคนแบบเผลอหลับไปไปแบบเกือบยี่สิบนาทีอะนั่งอยู่บนโต๊ะนั้นอะเป็นคุณแม่ก็คือเลี้ยงลูก full time มาก ทุกคนทำงานด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยเนาะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆเวลาที่หมดแรงอะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะทุกคนเวลาหมดแรงก็คือแบบง่วงไปเลยแบบขอนอนสักหน่อยได้ไหมอะร่างกายมันไม่ไหวมันก็จะหลับไปเองเลยนะเบลสภาพก็คืออยากจะสอนการบ้านลูกอะวันนี้เป็นการบ้านภาษาอังกฤษก็ดีหน่อยที่อดินเขาทำเองได้คือเราก็ไม่ต้องแบบว่าอะไรมากมายเขาก็จะเบลก็เลยให้แบบลูกทำความเข้าใจเองเลยก็เอาที่ลูกเข้าใจถ้าอันไหนลูกไม่เข้าใจเบลก็จะช่วยไงทุกคนเบลก็ช่วยหยังล่ะเปิด Google แปลภาษาไปเลยบ่ต้องวุ่นวายยุ่งยาก <laughs> เปิด Google แปลภาษาเลยน้องอดินเขาก็เข้าใจนะมันก็จะเรียนแบบว่าคำนามสรรพนามเออเขาเรียกสระในภาษาอังกฤษมีอยู่ห้าตัว A E I O U อะไรอย่างเงี้ยทุกคนน้องอดินเขาก็จะได้เริ่มเรียนแบบว่าผสมคำฝึกภาษาอะไรด้วยเนาะเขาก็จะสามารถทำเองได้นิดๆหน่อยๆอ่านได้นิดๆหน่อยๆไม่เยอะมากนะทุกคนลูกทำการบ้านเสร็จแล้วก็แบบแม่นอนนะนอนเลยนอนเลยเดี๋ยวหนูจะพาน้องไปเล่นอยู่ในห้องน้องบอกงี้แหละทุกคนเบลหลับไปแบบเกือบยี่สิบนาทีแล้วเบลรู้สึกตัวขึ้นมาเบลได้ยินเสียงอ่ะโทรศัพท์ดังทุกคนแบบแบบป้าตุ่นโทรมาใช่ไหมว่าขอแบบกระเป๋าใบสีเขียวที่ว่าอ่าเบลถ่ายลงไปหน่อยป้าตุ่นอยากได้แบบเดิมแล้วก็จะทำให้ใช่ไหมล่ะเบลก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์เบลก็รู้สึกตัวขึ้นมาโอ้โหถ่ายคลิปไว้ก็ถ่ายตัวเองอะนอนหลับประมาณยี่สิบนาที <laughs> โอ้ข่อยหลับเป็นตะเมืองทุกคนค่ะแม่นเขามาโจมหนีย่อไปทางใดกะปูยี่ปูยำแบบโอ้คงจะไม่เหลือซากความบริสุทธิ์เลย <laughs> ตื่นขึ้นมาก็แบบเกือบมืดแล้วนะทุกคนฟ้าเริ่มแบบว่าท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วเบลอะไปรับพัสดุมาจากบ้านพี่เตยนะคะก็ต้องขอบคุณพี่พี เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่ส่งเสื้อผ้ามาให้เบลอีกแล้วกล่องใหญ่เบ้อเลยชุดนี้ก็คือโอ้จะมีเสือมีจะมีสิงโตมาขย้ำเราหรือเปล่านะเรารู้สึกว่าม้าลายตัวนี้ท้องป่องป่องไขมันหลายหลาย <laughs> สุดหมอลำซิ่งก็มีเด้เป็นชุดเป็นอะไรสีม่วงมีขนแบบว่าขนนกขนอะไรเอ่ยมันนิ่มนะเบลก็เอามาถูหน้าลองดูปะโต มีแต่ชุดเลิศๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ตอนแรกเบลคิดว่าเบลกลับไปรับลูกกลับมาใช่ไหมถ้าเบลไม่นอนหลับเบลว่าจะทำน้ำพริกอกไก่อยู่นะทุกคนเบลเอาไก่ออกมาเตรียมไว้อย่างดีว่าจะทำน้ำพริกไว้กินใช่ไหมล่ะแล้วคราวนี้พอเราเผลอหลับไปอ้าวรู้สึกตัวขึ้นมาแม่งจะมืดแล้วอ่ะกับพงกับข้าวตอนเย็นก็ยังไม่ได้ทำให้ลูกเลยอ่ะทุกคนแบบน็อกไปกลางอากาศเลยอ่ะง่วงนอนมากๆเลยเบลก็เลยอ่าอ่ามีคลิปน้อยนะวันนี้เบลก็จะเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ทำความสะอาดห้องครัวสักเล็กน้อยนะทุกคนล้างจงล้างจานทำกับข้าวให้อาดินกับวนากินเพราะว่าพรุ่งนี้เขาก็จะไปโรงเรียนเบลก็ต้องไปซักชุดนักเรียนให้ลูกด้วยแล้วก็อ่าปั่นแห้งตากก็ต้องเอามารีดแล้วก็พาลูกไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนตัวเราเองก็ต้องไปพักผ่อนนะถ้าบ่พักมันก็สินอกแล้วจะเด้อทำอยู่คนเดียวเนาะมันก็วิ่งชนหน้าชนหลังเราก็คือเราเราอ่ะตัวเบลเองเบลก็อยากจะทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะทุกคนอยากจะดายหญ้าอยากจะเก็บบ้านอยากจะโอ้ย คืออยากจะทำไปหมดอะแต่ว่าร่างกายของเราบางทีมันก็ไม่ไหวอะเนาะบางทีมันแบบอืมมันอันตรายนะเวลาที่เบลขับรถแล้วแบบแบบเบลเผลอหลับไปอะคนรู้รู้จักคนหลับในไหมเบลเป็นนะทุกคนเบลเป็นแบบแบบมันง่วงนอนอะกาแฟก็เอาไม่อยู่นะบางทีอะทุกวันเนี้ยเบลก็เลยต้องนอนเบลก็นอนตั้งแต่แบบถ้าลูกไปโรงเรียนก็คือตอนสี่ทุ่มห้าทุ่มอย่างเงี้ยก็คือนอนแล้วก็จะตัดคลิปไว้พรุ่งนี้ก็จะมาพากย์เสียงใส่นะทุกคน ทั้งทั้งแบบถ้าเราไม่นอนก็คือไม่นอนตั้งแต่ห้าทุ่มเที่ยงคืนบางทีก็แบบไปพากย์เสียงพากย์เสียงบ่อยๆก็ไม่ได้ยานพี่หลอกพี่หลอกก็หลายหลายทุกคนมายืนเฝ้ามานั่งเฝ้าอยู่หน้าประตูปานไหนสินอนปานไหนสิเศร้าว่าบักบากกูก็อยากนอนคือกันเออประมาณนี้พี่หลอกก็พูดอย่างนี้แหละทุกคนมาแบบว่าแอบแอบดูแบบเหมือนเหมือนเราเป็นแบบสัมผัสได้ว่ามีใครยืนอยู่มันจิตจิตสำนึกเรานะ <laughs> ว่ามีคนมายืนอยู่ด้วยมันก็เลยแบบไม่ไม่ไม่อัดคลิปตอนกลางคืนก็แค่แบบนอนอยู่ในห้องกับลูกใช่ไหมก็ตัดคลิปไว้แล้วพรุ่งนี้ก็มาทำต่อเมื่อวานเบลก็อ่าล้างจงล้างจานให้มันเรียบร้อยนะทุกคนล้างจานก็คือเยอะมากสามมือไม่ได้ล้างจานโอ้ยกองถ่วมหัวค่ะทุกคนค่ะมีแต่เอาใส่อย่างเดียวแช่แช่อย่างเดียวค่ะชีวิตนี้มีแต่แช่เพราะว่าเราเป็นคุณแม่ full time คืออ่าจะหยิบจับหันไปทางนี้ก็มีงานหันไปทางนู้นก็มีงานมีทำอ่างานให้ทำอยู่ตลอดเวลาก็ entertain ลูกบ้างวันยงวันหยุดเนาะทุกคนเล่นเป็นเพื่อนลูกทำกับคงกับข้าวให้ลูกอะไรอย่างนี้ถ้ามีเวลาบ้างก็ไปทำงานแบบนอกบ้านทำสวนอะไรเอ่ยวันนี้ก็จะมาล้างห้องครัวนะทุกคนห้องครัวเนี่ยเบลก็จะชอบล้างแบบนี้เลยเอาแบบว่าน้ำยาล้างจานมาขัดใช่ไหมแล้วก็เอาน้ำมาฉีดล้างให้มันสะอาดสะอ้านเลยเวลาที่เราเดินอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่สกปรกแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเบลอ่ะ แยก ที่ว่าโซนเปียกโซนแห้งออกเป็นชัดเจนนะคะนี่มันก็ดีนะทีนี้แบบมันก็แห้งแล้วมันก็สวยเลย ถ้าวันไหนฝนไม่ตกกับพื้นตรงที่ว่าเราทำกับข้าวเนี่ยก็จะแห้งแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยทุกคน เบลออกไปได้สูตรน้ำพริกอกไก่มาในอินเทอร์เน็ตทุกคนเบลก็ว่าจะทำแล้วก็ใครที่ซื้ออ่ากุนเชียงเบลสักสองแพ็คเนาะเบลก็จะแถมน้ำพริกอกไก่หนึ่งกระปุกไปให้ชิมลองดูว่าน้ำพริกของเบลเนี่ยมันรสแค่ไหนนะคะเบลก็ว่าจะทำแต่เมื่อวานนี้ก็คือแบบโอ้อยากนอนแห้งพอไหวค่ะก็แบบไปซักผ้าให้ลูกก็หมดแรงมากเลยแบบง่วงงอนไม่ไหวก็อาบน้ำเสร็จสระผมสระผมนี่เบาหัวนั่งเป่าผมกว่าจะแห้งผมกันยาวยาวส่วนสีแห้งมันนี่จะไปตัดสั้นก็กระไรอยู่เพราะว่าเบ้าหน้าเรามันไม่ให้ไงทุกคนอยากจะแบบสั้นๆเลยไม่มันก็ไม่ได้เนาะผมยาวๆคือในชีวิตเนี้ยอยากผมยาวมากๆตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้วทุกคนอยากผมยาวๆถึงหลังถึงตูดคงจะแบบมองข้างหลังแล้วอยากเห็นหน้ามองข้างหน้าว้าวหงายหลังสัมบา <laughs> ก็อยากจะเป็นอย่างนี้ก็อยากจะผมยาวๆนะทุกคนแต่เบลใจเบลบางทีเบลก็อยากจะตัดสั้นให้มันแบบสั้นๆไปเลยนะแต่ตัวเราเราเป็นคนตัวกลมบล็อกตัวใหญ่ไงทุกคนถ้าจะมันสิแบบผมสั้นไปเลยมันก็สิบ่คือเฮานะทำยังไงก็ไม่รู้เนี่ยบ่นว่าอยากผอมตั้งแต่อายุสิบห้าแต่เท่าปานนี้ก็ยังบ่ทันผอม <laughs> ยังทวีคูณขึ้นมาตอนนี้น้ำหนักเจ็ดสิบหกนะทุกคนตอนแรกอยู่ห้องเช่านะก็เจ็ดสิบห้านะเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้ามาเจอข้าวเหนียวเข้าไปเมื่อ บ่อยากพากเลยจ้าทุกคนค่ะทำไมมันอร่อยอย่างนี้ยำเข้าไปคำใดกับหวานยั่วยั่วอยู่โอ้ยเนาะ ออกออก move on ออกจากกับข้าวไม่ได้เลยทุกคนมันเป็นอะไรกินยังก็กินแซ่บกินนัวแต่ <laughs> ว่าเหนื่อยก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนห้องที่ว่าเบลแพ็คของไว้อะเบลก็มาทำความสะอาดเนาะทุกคนเวลาที่แพ็คของไว้ใช่ไหมอ่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่เข้าที่เข้าทางเบลก็จะมาเก็บให้มันเรียบร้อยแล้วก็กวาดบ้านออกแบบนี้นะคะห้องนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่เนาะไม่มีเด็กๆเขาก็ไม่เข้ามาเล่นเท่าไหร่เนาะก็จะพากันเล่นอยู่ข้างนอกมีแต่เบลเดี๋ยวที่ใช้ห้องนี้มากที่สุดนะทุกคนเดินเข้ามาในตู้เย็นบ้างแบบแพ็คของซะส่วนใหญ่นะคะห้องนี้หรือมีแขกไปไทยมาแขกไปไทยมาก็นั่งอยู่ข้างหลังบ้านนั่งอยู่ข้างหลังบ้านไม่ค่อยแบบมานั่งในบ้านหรอกทุกคน กวาดบ้านกวาดช่องออกให้มันสะอาดสะอ้านตาทุกคนเวลาที่เราเดินไปเดินมามันก็น่าอยู่เนาะวันนี้คลิปเบลมีน้อยมากเลยทุกคนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเบลขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะฝันดี good night รักนะจุบุจุบุ bye bye สวัสดีค่ะ